ขอกินแลง อันนี้เป็นเชฟบ้านๆนะครับ บ่แม่นเชฟแท้เด้อ เฮ็ดกับข้าวกินทุกมื้อซื่อ อันนี้น้ำมันครับ น้ำมันซื้อมาเป็นติ๊กครับนี่ เดี๋ยวผมขอวางไว้นี่ก่อน โอ้ย สิตกบ่นี่ เดี๋ยวรอให้กระทะร้อนก่อนครับ อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เจเจพากินพาเที่ยว ช่องเฟซบุ๊ก ยูทูบ ติ๊กต็อก ชื่อเดียวกันครับ เจเจพากินพาเที่ยว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ครับเด้อ เดี๋ยวผมจะผัดกะเพราก่อนครับ ผัดกะเพราก่อนหรือทอดไก่ก่อนเนาะ เดี๋ยวผัดกะเพราก่อนครับ ขั้นตอนแรก นี่น้ำมันครับ ใส่ลงไป ปึ๊บ ใส่เตาบ้านๆ วิถีบ้านๆนะครับ วิถีบ้านเฮาเนาะ จักได้ยินบ่ได้ยิน แล้วเฮาก็นี่ อื้อหือ กลิ่นสุดยอดเลย จิ้ว ผมน้ำเปล่า น้ำเปล่าครึ่งขวดก็ได้ เพื่อมาใส่อันนี้ แล้วก็เอาเนื้อลงครับ เจียวให้มันหอมๆ นี่ นี่ เอาเจียวไปข้าวครับ มันเจียวคั่วให้มันเข้าพริกเข้าเกลือครับ มันหอมๆ นี่คือ อันที่เคี่ยวๆ น่ะ ตำใบกะเพราเข้าไปครับ ให้มันหอมๆ เฮ้ย จามแล้วเด้อ มาจามกันเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจเจพากินพาเที่ยวด้วยนะครับ พุ่น เคเก้าปลอมครับ เคเก้าปลอมอยู่ข้างหลัง เฮากะว่ามันเป็นเนื้อนะครับ เนื้อ โอ้ แสบตาครับพี่น้อง แสบบักพริก แม่จามอาฟิตอาฟิตละ แล้วเฮาใส่ซอสภูเขา แล้วแต่เฮาจะมักบ่มักครับ ใส่หลายก็แซ่บหลาย เฮาคั่วให้มันเข้ากัน เดี๋ยวไฟอันนั้นมา มันก็สิบุบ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  ใส่ผงนัว เพราะว่าผงนัวก็ใส่ไปแหน่จักหน่อยแล้วครับ มาใส่ผงนัวลงอีกจักหน่อย โอ้ย ไฟแตก ไฟแตก น้ำตาลแล้วแต่มักครับ มักหวานก็ใส่หวานจักหน่อย แล้วก็ซอสฝาเขียว ปุ๊บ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  นี่บอกออกแบบแห้งๆ นะครับ มันจะแห้งบ่ล่ะนี่ เฮาเสียดาย อันนี้เฮาก็ใส่จักหน่อย นั่ง มันสิแห้งบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย เขาสั่งมาแห้งๆ ครับ กะเพราผมบ่แห้งเด้ กะเพราผม ใส่น้ำปลานิดหน่อย เดี๋ยวมันสิบ่เข้ากับกะเพรา นี่ครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจะเอาใบกะเพราเข้าครับ ล้อมข้างล้อมแอวผมนี่ มีแต่เครื่องปรุงนะครับ นี่ ฝากไว้ก่อน นี่ใบกะเพรา ใส่หลายหอมหลาย แม่ลาวมักใบกะเพราก็ใบกะเพราหลายๆ เลยครับ มันบ่แห้งแล้วเนาะ ใบกะเพรา รออีกสักหน่อย นี่ก็เสร็จแล้วครับ แต่ว่ารอให้มันสุกจักหน่อยนะครับเนาะ ไฟบุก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  หอม นี่ เอาข้าวมาแล้ว โอ้ ฮ้อนข้าวครับพี่น้อง กินโชว์ครับ กินโชว์ นี่ครับ เดี๋ยวสิว่ามันบ่แซ่บ นี่ครับ เพื่อพี่เพื่อน้องครับ อย่างแซ่บครับ เนื้อก็แซ่บพี่น้อง ข้าวฮ้อนๆ ครับ เดี๋ยวนี้ผมให้น้ำมันบกลงจักหน่อยก่อน เมียสั่งมาว่าอยากกินแบบแห้งๆ ว่าซั่น มันก็ต้องต้มแหละครับทีนี้ <laughs> เอาข้าวมาซิมเลย ว่ามันสิแซ่บบ่แซ่บ แซ่บครับ แซ่บ เดี๋ยวเมนูต่อไปครับ เมนูต่อไปเดี๋ยวผัดเห็ดครับ ไว้ซิมกับผัดเห็ด แล้วต่อไปผมก็สิทอด ย้านไมค์แบตหมดครับพี่น้อง ได้ยินผมบ่ครับ เดี๋ยวต้มหลายเดี๋ยวเนื้อมันจะเหนียวครับ ตักใส่ถ้วย ตอนนี้วอลเลย์ไทยนะครับ ตีอยู่กับเกาหลีครับ ชุดใหญ่ผสมชุดน้อยครับ เมื่อวานชุดน้อยชนะไป 3 ต่อ 1 เซตครับ มื้อนี้เป็นกำลังใจให้แหน่ครับ